น้องครับ น้องช่วยตัวเองเป็นไหมครับ
ไม่เป็นค่ะ
คืออะไร ไม่รู้ดิ
ติวประจำ
โห หนูติวประจำเลยพี่
แล้วน้องเคยช่วยตัวเองให้คนอื่นดูไหมครับ
จะบ้าเหรอพี่ ใครจะไปกล้า บ้าเหรอ ใครจะไปกล้าวะพี่
โรคจิตปะเนี่ย พี่กล้าเหรอ
อะไรวะ ให้สาระไปเถอะ
แต่ไม่น่าเชื่อนะครับ ว่าน้องคนนี้เคยช่วยตัวเองให้คนอื่นดูมาแล้ว ทั่วโลก น้องหลินหลินอยู่ม ห้า เป็นดาวโรงเรียน สวย เก่ง เรียนดี บ้านรวย แต่น้องเขาทำได้ยังไงน่ะหรอ เพราะหน้าหล่อผมยังไงล่ะ
อ่ะ แก น้ำ
ขอบใจนะ เฮ้ยแก พี่ต่อโคตรเท่เลยอ่ะ
โอ้ยปังย่าเก็บอาการหน่อยไหมแก พวกเราเนี่ยกุลสตรีไทยนะคะ
แปลว่าคุณน้ำฟ้ากุลสตรีไทยเนี่ยไม่ชอบแบบนี้ใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะ
ไม่ชอบ
ไม่เหลือ
สันติมึงเอาน้ำมาดิ โอ้โห เฮ้ยแว่นใหม่เหรอ เอามาดูดิ ไหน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 เอามา เฮ้ยดูดิ เฮ้ยอย่าไปแกล้งมันดิมันก็ร้องไห้อะเฮ้ย
โอ้ยแกก็เขาหล่ออ่ะ ดูดิดูดิโอ้ยชอบอ่ะไทยเลยอ่ะ เอ้า อืม
ร้องแล้วอ่ะ
พี่ต่อคะ น้ำค่ะ
ขอบคุณครับ
แหม อะไรกันจ๊ะสองคนนี้
เอาละค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับต่อซุปตาทีมฟุตบอลของเราเป็นไงบ้างคะสำหรับเกมใหญ่วันพรุ่งนี้มั่นใจแค่ไหน
ครับผมพวกเราก็ซ้อมกันเป็นอย่างดีนะครับผมยังไงพรุ่งนี้ก็ได้แชมป์แน่นอนนะครับผมื
อ มสุดยอดไปเลยค่ะยังไงพวกเรานี่ก็จะเป็นกำลังใจให้ต่อนะคะแล้วก็พรุ่งนี้สาวๆคนไหนถ้าว่างก็อย่าลืมมาดูนะจ๊ะ
ครับ
ยังไงก็สู้ๆนะคะ
ครับผมบ๊ายบาย
สันติจ๊ะ ขอน้ำให้ลินลินหน่อยได้ไหมจ๊ะ ขอบใจนะ
เฮ้ยแก พี่ลินลินน่ารักมากเลยอะ
เราไปสมัครเชียร์ลีดเดอร์กันไหมแก
เฮ้ย จะดีหรอ
ไม่ลองไม่รู้นะแก ไปกันปะ
เฮ้ยลินลิน พี่ต่อทักมา เฮ้ยไหน เมื่อวานนี้ขอบคุณสำหรับน้ำนะครับ น่ารักมาก
จะกรีดกันทำไมเล่า
เฮ้ย ฉันว่าพี่ต่อต้องชอบแกแน่ๆเลยอ่ะ
มีเป็นไปได้เป็นไปได้ ก็ปกติป่ะ ฉันก็แค่ flirt เล่นๆไปอย่างนั้นเองอะ
แหม จริงปะเนี่ย โอ้ my god
แล้วจะกรีดกันทำไมเนี่ย
เอ้า
สวัสดีเจน
แล้วไงอีก เขาเล่าว่าเขาคุยกันว่าไงบ้างเล่ามาเลย
ไม่บอกหรอก อ้าวสันติสวัสดี
แก นี่ฉันถามจริงๆนะ แกต้องสนใจไอ้แว่นนั่นขนาดนี้เลยเหรอ
ทำไมอ่ะ ฉันก็ว่าเขาก็ดูเป็นคนดีออกนะ อ้อพวกแกไปซ้อมกันก่อนเลยนะ เดี๋ยวจะเอาน้ำไปให้พี่ต่ออ่ะ
แหม ใครบอกไม่ให้ตื่นเต้น
ไม่ค่อยเลยอ่ะ ไม่ได้ว่าหรอแกเบรกทำไมเนี่ย
ใจแค่มองตา อยากจะรักกันหรือเปล่า Let me show you how to love ไม่ต้องเขินขยับเข้ามาก่อน อยากจะรักกันหรือเปล่า Let me show you how to love ถ้าจะ kiss อย่าหลบสายตา Show me how to love, how to love, how to love. Show me how to love, how to love. Show me how to love, how to love, how to love. Show me how to love, how to love.
Five, six, seven, eight. We are Mustang. We, we are Mustang. Hey, let's go Mustang. We keep the asses back. M U S T A N G S. Hey, we are Mustang. G O go Mustang. We are Mustang. We, we are Mustang. Hey, let's go Mustang. We keep the asses back. M U S T A N G S. Hey.
แกใช่คนนี้ปะเนี่ย
ใช่ใช่มาดูนี่เร็ว
ไอคนในคลิปอะ
คนนี้ไงลินลิน
คนในคลิปไง ที่เขาส่งกันในกลุ่ม
นะโดนไล่ออกแน่ๆเลย
ลินลินไง
ถ้าได้สักครั้งจะตั้งใจเรียนเลย
เอาเลยเผื่อได้พี่
มึงอะกูไม่เอา
จริง เฮ้ยลินลิน
อะไรพูดดิพูดเลยพูดดิเอาเลย
เราขอเป่าเลยดิ
เฮ้ยเอาจริงเหรอเนี่ย
พูดอะไรอ่ะลินลินจำเสียงเมื่อคืนไม่ได้เหรอ เฮ้ยไปไหนอ่ะลินลิน
ฉันว่าตั้งใจหน่อย
ที่คลิปหลุดเมื่อคืน
สงสัยอยากนั่งนะแก
พี่ต่อ
นี่แก
พี่ต่อ
ฉันจะไม่กล้ามาโรงเรียนแล้วนะเว้ย
พี่ต่อ
แรดว่ะ
พี่ต่อ
พี่ต่อ พี่ต่อ
เฮ้ย มาแล้วว่ะตัวเต็งโรงเรียน โอ้ อี พี หน้าจะมาตอนไหนอะครับ
พี่ต่อ
เฮ้ยน้อง
พี่ทำอย่างนี้ได้ไงอ่ะ พี่ปล่อยคลิปได้ยังไงอ่ะ
คลิปอะไรน้อง
ก็ แล้วไหนบอกไงว่า วันนี้เราจะเป็นแฟนกันอ่ะ แล้วนี่อะไรอ่ะ
เฮ้ยน้อง เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน เราเคยคุยกันด้วยเหรอ
นี่ไงหลักฐาน
เอ้ยน้อง ใจเย็นก่อนนะ อันนี้ไม่ใช่เขาพี่ ของพี่มีอันนี้ บนโลกโซเชียล ใครจะเป็นใครก็ได้ account ที่เห็นตามโซเชียลมีเดียเนี่ย ใครๆก็สามารถสร้างขึ้นมาได้ภายใน ห้า นาที ใช่ครับ ไม่มีใครห้ามน้องไม่ให้ส่งคลิปส่วนตัวให้ใครได้หรอกครับ แต่ที่บอกได้แน่ๆก็คือมันจะหลุด และตามหลอกหลอนน้องไปตลอดชีวิตครับ
น้ำค่ะ
บนโลกโซเชียลใครจะเป็นใครก็ได้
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 บนโลกโซเชียลใครจะเป็นใครก็ได้ บนโลกโซเชียลใครจะเป็นใครก็ได้
บนโลกโซเชียลใครจะเป็นใครก็ได้
เอาละค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับต่อซุปตาทีมฟุตบอลของเราเป็นไงบ้างคะสำหรับเกมใหญ่วันพรุ่งนี้มั่นใจแค่ไหน
ครับผมพวกเราก็ซ้อมกันเป็นอย่างดีนะครับผมยังไงพรุ่งนี้ก็ได้แชมป์แน่นอนครับผม
อืมสุดยอดไปเลยค่ะยังไงพวกเรานี่ก็จะเป็นกำลังใจให้ต่อนะคะ
เฮ้ยมึงอ่ะไหนที่บอกว่ามีเด็กใหม่จะมา entertain วันนี้วะ
โอ้ก็รออยู่เนี่ยไหนอะพี่
เฮ้ยใจเย็นๆเดี๋ยวก็มา
มาแล้วครับเด็กใหม่ของเราน้องดาวของเรานี่เอง
อ่านี่ไง
โอ้โห
เป็นไงเป็นไง เป็นไงไหมล่ะครับ